โอ้แม่เซียวสวัสดีเจ้าแม่เซียว เกเดอร์คนเมืองในต่างแดนสวัสดีเจ้า มาไลฟ์สด เมื่อคืนเจ้า ไลฟ์สดกลางคืน ถนนใกล้บ้านนะเจ้า มากับ มากับหลานบ่าว หลานบ่าว <laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้ไอ้อย่างนี้ อี <laughs>
แม่เดินลัดนี่ไปไป
ขอบพระคุณนะคะ
แม่เดินลัดนี่ไปไป
ฮะ รัดนี่หรือเปล่า
บ่เอาอ่ะ
มันตั้งหน้ามันแบบเรียบร้อยรัดเนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็น <laughs> ตอกแคบๆ
แม่ตะกอนตะกอนแม่จังลัดเนี่ย
เป็นตอกแคบมากตรงนี้นะคะ
ตะกอนเป็นตางไงอย่าง
เป็นซอยแคบมาก เป็นทางคนเดินนี่แหละ ทางนี้แหละ
ต่างคนเดินแต่
ทางลง ทางลงตาเนี่ย เป็นแปลงไว้ทางลงตา
แบบตะกอนแหละ
ครับ
เดี๋ยวมันมีคนใจอะเนาะ
รถมันผ่านเนี่ย ถ้าลาดได้อะได้
ป่าปูซีเมนต์อะ
อืม
อีดำ
เราจะอ้อมไปทางนู้นก็ได้นะ ลาดเนี่ยกะอ้อมไปทางนู้นก็ได้
อ้อมไป
หืม
อ้อมอีก
มาอ้อมมาเนาะนี่ถึงเร็วดีเนาะ ได้ยี่สิบนาทีละ
อืม
เล่นไอ้เล่น ไอ้เล่น แล้วก็มันนอนนี่กันเนี่ย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เพื่อนตัวมันนอนนี่ก่อน
อ๋อ
จ้าเอ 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 จอดอาบน้ำเนอะจ้าจ้าจ้า ไอเลนอีเลน
มันไม่ใช่อีเลนอีดำ
อีดำ
เป็นของอีดำ
ก็มันเลนเนี่ยมันมันเป็นเลนเนี่ย ขอบคุณนะคะเนี่ย
อืม
มาค่ะ มาล่าต่อ มาล่าความมืดต่อ มาล่าความมืดต่อ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ตรงนี้ไม่มีแสงไฟนะคะ ถนนเส้นนี้ไม่มีไม่มีแสงไฟสักดวงนะคะ แต่มันมันมีบ้านอยู่สองหลังเนาะ
คุณ
มันมีบ้านอยู่สองหลัง
ไปอยู่
แล้วก็ ก็ไม่ได้ลาดด้วยนะคะ ไม่ได้ลาดซีเมนต์นะคะ เป็นเป็นนี่เป็นถนนดินแดงนะคะ มันมีบ้านอยู่สองหลังเขาก็เลยไม่ลาดนะคะ แต่ มีสามหลังแต่ หลังแรกทางโน้นมัน มันมีประตูผ่านทางถนนใหญ่เนาะ เขาก็เลยไม่นับ ถ้าพูดถึงเส้นนี้ ถ้าบ้านที่ใช้จริงๆคือสองหลัง เขาก็เลยไม่ลาดนะ เดี๋ยวต้องไปล้างเท้านะ ล้างเท้าเปลี่ยนกางเกง ขอบคุณน้องเอเคจ้าสิบสี่ล้านดวงใจขอบพระคุณค่ะ มาส่อง มาส่องเลขเด็ดถ้าจะดีเนาะ มาส่องเลขเด็ดนะ ขอบพระคุณนะคะ
ไม่มี
ส่องเลขเด็ดนะ กลางคืนนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะ ถ้าลงต่ำๆจริงนี่มันจะเห็นแสงไฟนะ ขอบคุณค่ะน้องกาแฟขอบคุณมาก ระวังผ้าห่มเปื้อนนะ ตัวอะไรนะคะอยู่ตรงนั้นนะ ตัวอะไร ผีหรือเปล่าคะนั่นน่ะ ผีหรือเปล่า